สวัสดีครับ มาเจอกับลุงบุญอีกคลิปครับ คลิปนี้ ก็ใกล้ค่ำตอนเย็นแล้วนะครับ ก็เข้ามาในสวนก็มาดู มะละกอที่ลุงบุญได้ปลูกด้วยการหยอดเมล็ดไว้นะครับ ก็ปรากฏว่าเขาพอที่จะเริ่มหอกขึ้นมานะครับ มาชมกันครับว่าการปลูกด้วยการหยอดเมล็ด ผลจะเป็นอย่างไรครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ การหยอดเมล็ดลงหลุมเลยนะครับ ก็ก็เริ่มหอกขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มหอกขึ้นมา ก็ผ่านไปประมาณสัก หนึ่งถึงสองอาทิตย์นะครับ ก็เริ่มหอก เริ่มที่จะ แตกหน่อขึ้นมานะครับ นี่ครับ เริ่มที่จะแตกหน่อขึ้นมา นี่ครับ ก็ สรุปว่าที่ลุงบุญได้ทำการ ปลูกมะละกอด้วยการหยอดเมล็ดลงหลุมเลยนะครับ ก็ หอกขึ้นมาดีประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหตุผลที่ลุงบุญไม่ให้เต็มร้อยนะครับ เพราะว่าก็ บางหลุมก็มีจำพวกมดนะครับจำพวกมด จำพวกด้วง เขาก็จะกัดกิน เมล็ดนะครับ เพราะว่าตอนที่ลุงบุญได้ทำการ ปลูกนะครับ ก็ได้แช่เมล็ดจนพองตัว เขาก็เริ่มออกหน่อนะครับ แตกหน่อขึ้นมา จำพวกมดจำพวกด้วง ต่างๆก็ พร้อมที่จะแทะกินได้นะครับ ก็ลุงบุญก็เลย ให้เปอร์เซ็นต์การหอก ไม่เต็มร้อยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นว่าการ ปลูก มะละกอโดยการหยอดเมล็ดนะครับ ก็ได้ผลดีอยู่นะครับ ได้ผลดีส่วนที่ไม่หอกนะครับส่วนที่ไม่หอก ก็จะทำการซ่อมโดยการที่ เอา ที่ลุงบุญได้เพาะชำเอาไว้นะครับนี่ครับแบบนี้ครับที่ไม่หอกนะครับ ก็จะเอาต้นที่เพาะชำ เอาไว้มาซ่อมนะครับ ก็คงจะเอาไว้ทีหลังนะครับเพราะว่า รอให้ที่เขาหอกขึ้นมา แบบนี้นะครับ ให้เขาโตขึ้นมาก่อนนะครับ ผลดีนะครับผลดีของการ ปลูกโดยการหยอดเมล็ด ก็จะทำให้รากนะครับจะทำให้รากของเขานะครับลงลึก เข้าช่วงฤดูแล้งนะครับ เขาก็จะไม่เหี่ยวเฉานะครับ เขาจะไม่เหี่ยวเฉา ต้นจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็โตไวมากๆนะครับโตไว เพราะว่าราก ของเขาก็ออกมาก็สามารถที่จะดูด อาหารได้ อย่างสมบูรณ์แบบนะครับได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าในหลุมก่อนปลูกนะครับ ลุงบุญก็ได้ใช้ปุ๋ยคอก มาใส่ไว้ด้วยนะครับ ก็รอเมื่อเขา ขึ้นใบแท้นะครับประมาณสักสองใบก็จะใช้ปุ๋ย มาใส่ให้อีกครั้งนะครับแล้วก็จะทำการพรวนดิน ปิดโคนต้นขึ้นมานะครับเขาก็จะโตไวนะครับ ผลดีของการ ปลูกมะละกอโดยการหยอดเมล็ดนะครับแต่ มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ นี่แหละครับเพื่อนๆคงเห็นนะครับ จะมีหญ้า ขึ้นนะครับก็ต้องขยันที่จะ มาถากออกนะครับ ต้องขยันที่จะมาถากออกนะครับหมั่นดูแลนะครับนี่ครับก็เริ่มหอกขึ้นมานะครับ แต่ หญ้าที่ขึ้นมาก็ ไม่ได้เป็นอุปสรรคเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เมื่อก็โตขึ้น ก็จะ ใช้ปุ๋ยแล้วก็พรวนดินปิดโคนต้นขึ้นมาอีกนะครับค่อยๆถากไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆถากไปเรื่อยๆ นี่ครับ ก็เริ่มหอกขึ้นมานะครับเริ่มหอกพร้อมกับ <laughs> หญ้านะครับพร้อมกับหญ้าแต่ ก็สามารถที่จะ ทำการถาก หญ้าออกได้นะครับ ก็ค่อยๆ ทำไปนะครับ แต่การปลูกแบบนี้นะครับ เมื่อเจอปัญหาภัยแล้งหรือว่าน้ำท่วม โดนลม เขาก็จะ แข็งแรงนะครับไม่ล้ม ไม่เหี่ยวนะครับ แต่ก็จะเจอกับอุปสรรคของหญ้าหอกนะครับ หญ้าตัวนี้ก็เป็นหญ้าจำพวกแห้วหมูนะครับปราบยากมากๆนะครับ ปราบยากมาก ก็คงจะ ไว้ถอนหญ้านะครับที่อยู่ในหลุมนะครับนี่ครับที่อยู่ในหลุมแบบนี้ก็ต้องถอนหญ้านี่นะครับ เริ่มหอกนะครับเริ่มหอก นี่ครับ เริ่มแตกหน่อขึ้นมาเริ่มหอกขึ้นมานะครับ หญ้าแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็ เมื่อเราถากเราก็ค่อยถอนออกนะครับ รอก็โต ขึ้นมาเรา ใส่ปุ๋ยพรวนดิน ปิดโคนต้นหญ้าเหล่านี้ก็จะหมดไปนะครับ นี่ครับ ก็เริ่มเห็นนะครับเริ่มหอกขึ้นมา ครับนี่ก็คือ การปลูกโดยการหยอดเมล็ด มีฝนตกนะครับ ก่อนหน้านี้มีฝนตกน้ำก็ยังอยู่ ในร่องอยู่เลยนะครับโน่นครับลูกไปไกลๆเลยนะครับ ก็ฝนตก เสร็จลุงบุญก็เข้ามาดู ปรากฏว่าเขาก็เริ่มหอกขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับ เริ่มแตกหน่อเริ่มหอกขึ้นมา ลุงบุญก็ได้วางระบบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หกร่องก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้าร้อยต้นเห็นจะได้นะครับ ห้าร้อยหลุมนะครับ ก็วางระบบน้ำเรียบร้อย ก็รอ ให้เขาโตกว่านี้อีกนิดนะครับ ในขณะที่เรารอให้เขาโต ให้เขาหอกโตขึ้นมานะครับนี่ครับกำลังแตกหน่อขึ้นมานะครับ เราก็จะทำการถากหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนต้นที่ไม่หอกนะครับก็จะเอามาซ่อม นี่ครับ ก็รู้สึกว่าจะหอกดีอยู่นะครับ จะหอกดีมากๆครับนี่ก็คือเป็นวิธีการ ปลูกมะละกอแบบหยอดเมล็ดก็เริ่มแตกหน่อขึ้นมา อย่างสมบูรณ์แบบนะครับวางแป๊บน้ำได้เรียบร้อย ครับ ครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆเข้ามาชม มะละกอที่ปลูกด้วยการหยอดเมล็ดก็มาทำการถากหญ้าไปด้วยนะครับ อุปสรรค เล็กๆน้อยๆก็คือหญ้านะครับที่หอกขึ้นมา เราก็ถากโคนต้นไป เดี๋ยวมันก็โตขึ้นก็ใส่ปุ๋ยก็ สามารถที่จะปิดโคนต้นได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้อง ขอกำลังใจจากเพื่อนเช่นเคยนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เพื่อลุงบุญจะได้ทำการ ปรับปรุงแก้ไขส่วนไหนที่อาจจะ ผิดพลาดนะครับแต่ส่วนไหนที่ดีๆลุงบุญก็จะนำเสนอเพื่อนๆนะครับ ครับ คลิปนี้ก็คงมีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ใกล้ค่ำพอดีนะครับโน่นครับตะวันก็เริ่มจะตกดินเลยนะครับจะเริ่มมืดเลยนะครับ ก็ ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท้ายนี้ ขอเพื่อนๆจงโชคดีมีความสุขกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ